ไม่ไหวแล้วเพื่อนนั่งเรียนนั่งเรียน
สวัสดีครับอยู่ในเซิร์ฟโฟกิงนะครับ วันนี้มาดีอินมาบุกอีกแล้ว
ไหมวะไหวไหมวะ
เอ้ยพีเทคขายเปล่าพีเทคอะ
ไหวแหละ
ไม่ใช่ของผมผมเจอหน้าโรงเรียน
ตายปะตาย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 
พี่ลองไปหาซื้อดีมันขายกันสองร้อยอ่ะ
อ๋อ
สวยสวย
สองร้อยใช่
เฮ้ยพี่
สวยสวย
ใช่ประมาณสองร้อย
โอเคโอเค
ขึ้นไปทำไมตรงนั้นน่ะลงมาขึ้นไปทำไม
เฮ้ยพีเทคใครอะขายผมหน่อยดีร้อยหนึ่งอืมโอ้โคตรแรงอะอืมอืมพีเทค
ใจเย็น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 
พีเทคโคตรแรงอะ
เหยียบศพเพื่อนหมดแล้ว
พีเทคโคตรแรงอะ
ใจเย็นฮัลโหลใจเย็นโอ้โหเดี๋ยวพาไปซื้อมีเงินพอป่ะ
ซื้ออะไรอะ
รถไงพี่เสกกดอัลติเมทพูด
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอเคขอยืมรถหน่อยนะ
ไหนไปซื้อตรงไหน
อย่างเร็วเลยเดี๋ยวมาให้
ซื้อตรงไหนซื้อตรงไหน
มันหลุดเลยเมื่อกี้กดอัลติเมทแล้วกดเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้
ซื้อตรงไหน โอเคอืม
ไปเลย let's go
อืม
โอ้ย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 ทำไมไม่หล่นวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากลัววะ
โอ้ ย รถพี่มันแรงอะ รถพี่มันแรงอะ
โอ้ยน่ากลัวว่ะโอ้ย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 
<laughs> อื
โอ้ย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 เสาเสาเสาใจเย็นใจเย็น
ม โคตรแรงอ่ะพีเทคพีเทคเหี้ยอะไรวะขึ้น
โอ้สองร้อย
ขึ้นสามร้อยสัตว์
โอ้โคตรเร็วอ่ะโอ้ยป้าป้าป้าใจเย็นใจเย็นไอ้นี่ก็รีบเนาะจกปูนไหมมีตำรวจไหมวะไม่มีนี่หว่า
พีเทค พีเทคเหี้ยอะไรวะเนี่ย อืมอุ้ย เหี้ยยิดเดียว
โอ้ยนิดเดียว
โคตรแรงอ่ะไอ้สัตว์
เล็กจริง
อืม
เอ้ยเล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 ย
ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวลงมาลงรถมาตามมา
ปึ๊ดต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 ึ๊ด
ถอดช็อป
เราจับเหรอเอาเหี้ยกดผิด
ไปกดปั๊มยาทำไมอ่ะถอดเร็วๆถอดเร็วๆ
มึงต่อเดี๋ยวสัตว์
ถอดแล้วอีกรอบเลยถอดไม่ได้ฮ่าฮ่ากดอัลติเมทพูดดิไอ้ข้างๆสเปซบาร์
ไหนตรงไหนตรงไหนฝนไม่ตก
โอ้ยกดไม่ได้ค่ะไม่ได้อะเนี่ย
ไหนซื้อตรงไหนวะ
โอเคเข้ามาเข้ามาตรงนี้ประตูนี้เข้ามา
อ๋อ หาไม่เจอไอ้สัตว์ไหนวะปี
กด อีหนึ่งรอบเนี่ย
ไหนพีเทคอยู่ไหนวะไหนพีเทควะไม่เห็นมีพีเทคเลย
เลื่อนเลื่อนดูเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้ไปดู
ไหนวะ
ไหนวะ
ไม่มีอ่ะหรือว่ามันซื้อด้านนอกมันสั่งทำหรือเปล่า
ไม่รู้ออกมาก่อนกดเอ่อกด อี เอส ซี อ่ะ
ออกมาแล้ว
ยอกยอกยอกเอ้ยรอด้วยแป๊บนึงยังไม่กดออกเลยกดออกไงวะอ๋อนี่
ไอ้เหี้ยพีเทคไกลไหมเนี่ย
เออ พี ซี เอ็กซ์ มีโทรศัพท์ปะเนี่ยรอด้วย มีโทรศัพท์ปะ
มีมีมี
โอเคลองเดี๋ยวลองถามให้ดิเราถามดูดิว่า พี ซี เอ็กซ์ ซื้อไหน อ้า
เอ้าแล้วมึงจะลงทำไม
โอ๊ย อ้า ขับรถกับคนนี้นั่งรถกับคนนี้ไม่ไม่ปลอดภัยอ่ะ ปั๊มเลือดก่อน
<laughs>
โอ้ย
อืม
โอ้ยดูรถโอ้ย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 ไม่หวาดเสียว
อืม
โอ้ยทุกเสาเลยไม่ได้นะ
อืม
เอาเฮ้ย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 โคตรเสียวเลย ตกไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
โอ้ ย
พ่อมึงไงสัตว์ครับ
ขับรถไกลมาก
อืมอืม
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยจะยักหลังแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเบรก
<laughs>
ว้า เบรกไม่ตายนี่เหลือสามสามอะไรวะตายปะล่ะ
รถกูศูนย์ไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
รถหาย
โอ้ยขับรถอะไรเนี่ย
เอ้ารถกูหาย
ขับรถอะไรเนี่ยรถหาย นี่ตามมาตามมาตามมานี่ จำได้รถอยู่ตรงนี้
ไม่รถลอยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ในพุ่งเหรอเมื่อกี้ในพุ่ง เลยแล้ววิ่งกลับเหรอเกลียดขี้เกียจวิ่ง
รถอยู่ด้านบนน่ะใช่หรือเปล่าวะ
รถไหน
บนเนี่ยบนบนหลังคาเนี่ย ผมผมจำได้อ่ะ
<laughs> ปั๊มเลือดก่อนจะตายแล้วมาดู
เอาเหี้ยรถกูหาย
โอ้กดอัลติเมทพูดดิผมไม่ได้ยิน
รถกูหายสัส
<laughs> กำ เฮ้ยอยู่บนหลังคาหรือเปล่าวะ
เอออยู่บนหลังคา
ไม่ได้ยินเสียงรถทำอย่างเนี้ย
รถ
หลังคานี้หลังคานี้หลังคานี้ตามมาตามมาตามมา
รถหายเฉย
หลังคานี้
เห็นเหรอ
เออได้ยินเสียงเนี่ยเสียงมอไซค์อ่ะได้ยินปะ ที่เป็นสตาร์ทเครื่องอยู่อ่ะบึ้บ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 ด้วย
<laughs>
ขึ้นไปเลยลูกพ่อ
เอ๊ะ ลองขึ้นไปดูดิขึ้น
ดื้อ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 
ผมว่าอยู่บนนี้แน่นอนเลย
โอ้ไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวผมมาดูให้ ดูกันนะ
ตามมาตามมา อยู่บนนี้แน่นอนเลย ใช่เลยเหี้ยอยู่บนนี้เลย
แล้วก็อะไรมัน ใช่เหรอ
นั่นไง
<laughs> ลอยมาโคตรไกล โอ้ยไอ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 รถพี่เซ็กบ้า ดีนะผมเปิดใส่หูฟังไว้ปกติจะไม่ใส่หูฟังไว้อ้า
<laughs> เอา
โอ้ยเริ่มไม่ไว้ใจแล้วสิ
ขึ้นมาเดี๋ยวจะป้าเหิน
ไปเลย อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยเหลือละสิบ อ้าผมผมวิ่งกลับดีกว่าอีกนะ
ไอ้เหี้ย
วิ่งกลับดีกว่าอีกอะโคตรเจ็บ
นั้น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  ไปไปไป
โอ้ยที่เขาแจกร้อยห้าสิบอันจะหมดแล้วน่ะ
ผมยังผมไม่ได้เลยแจกร้อยห้าสิบอุ้ยเหี้ยเต็มเลย
โอ้โหโอ้ยโอ้ย ปล่อยผมลงตรงนี้ได้ไหมครับ เฮ้ยอินเฮ้ยกระหนกมา
เอาดิ
เอาเลยเหรอ
เออเอาเลย
โอ้ย
โอ้โหเยอะไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้ยาว
ครับครับครับ ชุบไม่ติดด้วยพี่เด้อ
เหี้ย
โซ่ครับ
อ๋อนั่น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  โอ้ไปเช็คกูไอ้สัตว์ อ้าวอ้าว
จากครับพี่ผมขอขี้หน่อย
เฮ้ย ได้เหี้ย
อยากเล่นพี่อยากเล่นเฉยๆอยากเล่นเฉยๆขายกี่บาทเนี่ยขายกี่บาทเนี่ยคันนี้
เฮ้ย เอามาหน่อย ขายสองร้อยเอาเปล่า ฮัลโหล ขายสองร้อยเอาเปล่าสองร้อยสองร้อย
รวมรวมเทรด รวมเทรดเปล่า
ไม่ต้องเทรดไม่ต้องเทรดเดี๋ยวให้เลย
มันมอบได้เลยเหรอ
เออ เฮ้ย เอามาหน่อย ขึ้นสามร้อยนั้นเนี่ยกูบอกเลย มึงจะตีกูเหรอมึงจะตีกูเหรอ เฮ้ยน้อง น้องน้อง
โทษโทษเวทโทษ
เอ้าเหี้ย
ฮัลโหล
ใจผมสลายครับบุง
อ้าวลิ้นลิ้นไอ้เหี้ยเฮ้ย
ใจผมแตกสลายเป็นล้านละชิ้นเลยแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยลุมดิลุมดิลุมดิมันจะตีกู เอาแม่งดิ เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หม้อแดงเจ๊
ตายหนึ่ง
เอาดิเอาดิเอาดิยัดแม่เลื้อนชิบหาย เลื้อนเหรอไอ้สัส เหลือนเหรอ
เรื่องอะไรพี่ฮัลโหลฮะ
ฮัลโหล
เหลือนเหรอ อีอ่ะเอ้ยเอ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
เอาพี่ไม่เอาต่อแล้วเหรอฮะ
เหลือนไอสัตว์เอ้ย กูตายตรงแอดแล้วมีมึงอ่ะ
อะไรอ่ะพี่เอาพี่อยู่ดีจะตีผมอ่ะผมยังไม่ตีโดนพี่เลย
มึงจะตีกูตั้งแต่แรกแล้วไอ้ควาย
เอ้ามันยังพูดได้อีกเหรอวะ
ฮะ
มันปรับใหม่แล้วเหรอพี่ ตายพูดได้แล้วเหรอ
เรียบร้อยกูโดนยิงโบ
โชว์แล้วกันพี่พี่ผมจะตีพี่ไม่โดนนะพี่มาเปิดเองนะ
มันกวนตีนนี่มันเรือน เลือนไอสัตว์เอ้ย
ได้หมดอ่ะไปเล่น
มา
โทษครับโทษครับ
อะไรนะ
เฮ้ยพี่ซิก
แล้ว แล้วพี่
ใคร สมควรแล้ว
เซิร์ฟสีนึงมันหล่อหล่อ
ชุบไม่ได้เนี่ย
มันเปิดไอซอบเอ้ยเปิดไอซอบอยู่
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบแล้ว
มัน